ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงมีคุณูปการหาที่สุดมิได้ ในการพัฒนาสุขภาพเด็กและเยาวชน ตลอดจนประชาชนในถิ่นทุรกันดารเพื่อให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ส่งให้ความสำคัญในเรื่องสุขภาพอนามัยเด็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดารควบคู่ไปกับการศึกษา กรมอนามัยในฐานะหน่วยงานร่วมสนองงาน ได้ดำเนินโครงการตามพระราชดำริ ในการส่งเสริมโภชนาการ และสุขภาพอนามัยเด็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดารมาอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่เป้าหมาย ตั้งแต่ปี 2539 โดยให้บริการความรู้ด้านอนามัยแม่และเด็ก สุขอนามัยเด็กวัยเรียน และอนามัยสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน จนเป็นผลทำให้เด็กและเยาวชน มีภาวะสุขภาพดีขึ้นตามลำดับ ในปี 2557 ถึง 2558 กรมอนามัยได้รับพระราชทาน พระราชานุญาต ให้จัดทำโครงการสุขอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุครบ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ภายใต้การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างและปรับปรุงส้วมโรงเรียนเป้าหมายในถิ่นทุรกันดารให้ได้มาตรฐาน ถูกสุขอนามัย เพื่อป้องกันการระบาดของโรค ตลอดจนส่งเสริมพฤติกรรมการใช้ส้วมที่ถูกสุขลักษณะ ส่งเสริมการพัฒนาด้านสุขอนามัย อบรมให้ความรู้ในเรื่องโภชนาการ อาหารปลอดภัย น้ำดื่มสะอาด ทันตสุขภาพ อนามัยสิ่งแวดล้อม ให้กับเด็ก เยาวชน และประชาชนในพื้นที่เป้าหมายทั้งหมด 120 แห่ง โดยในระยะที่ 1 มีการดำเนินงานโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่เป้าหมายตามพระราชดำริจำนวน 81 แห่งได้แก่ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน 49 แห่ง โรงเรียนพระปริยัติธรรม 10 แห่ง โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม 11 แห่ง ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง 10 แห่ง และโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัด 1 แห่ง ในปี 2559 เป็นการดำเนินงานในระยะที่ 2 เพิ่มอีก 39 แห่งได้แก่ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน 19 แห่ง โรงเรียนพระปริยัติธรรม 12 แห่ง และศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง 8 แห่ง ภาพรวมส้วมในโรงเรียนส่วนใหญ่เป็นส้วมนั่งยอง ห้องทึบ การระบายอากาศไม่ดี โครงสร้างชำรุด ไม่มีอ่างล้างมือ และขาดการดูแลเรื่องความสะอาด การดำเนินการจึงเน้นพัฒนาทางด้านโครงสร้างให้แข็งแรง เปลี่ยนโถส้วมนั่งยอง เป็นโถส้วมนั่งราบเพิ่มเติม ปูกระเบื้องพื้นห้องส้วม เพื่อง่ายต่อการทำความสะอาด เปลี่ยนหลังคาให้โปร่งแสง จัดให้มีการระบายอากาศที่ดี ติดตั้งอ่างล้างมือ และจัดให้ถังบำบัดสิ่งปฏิกูลที่ถูกสุขลักษณะ โดยมีการประชุมชี้แจงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่เพื่อดำเนินการ ผลการดำเนินงานโครงการสุขอนามัยเฉลิมพระเกียรติระยะที่ 2 ปี 2559 ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี 3 แห่งต่อไปนี้ 1. โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงสุประภาดา เกษมสันต์ อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ 2. โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านตาเอ็ม อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี 3. โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยเป้า อำเภอปากชม จังหวัดเลย โดยมีการส่งมอบและเปิดป้ายส้วมสุขอนามัย ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงสุประภาเกษมสันต์ อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ในวันที่ 25 กรกฎาคม 2559 ซึ่งเป็นที่แรกในระยะที่ 2 ประจำปี 2559 โครงการสุขอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นอีกความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือของเครือข่ายต่างๆในหลายภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยปรารถนาจะให้นักเรียนโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารมีส้วมใช้ตามมาตรฐาน และถูกสุขลักษณะ มีพฤติกรรมด้านสุขภาพที่เหมาะสม และมีสุขอนามัยที่พึงประสงค์ อันเป็นการส่งเสริมสุขภาพ และดูแลอนามัยสิ่งแวดล้อมให้กับเด็ก เยาวชน และประชาชนในถิ่นทุรกันดารให้เอื้อต่อการมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืน กอบกับกรมอนามัยได้เฉลิมฉลองพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 ยังมีบริเวณพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยาก และยังลำบากยากจน ก็จะพยายามที่จะทำให้ดีขึ้นในเรื่องเก่าๆ คือ โภชนาการ อาหาร และสุขภาพ เพื่อให้นักเรียนเหล่านี้มีสุขภาพดี ได้รับความรู้ที่จะดูแลสุขภาพ ที่จะไปช่วยเหลือครอบครัวตนเองได้ ยังมีโครงการที่พยายามเน้น เช่น เรื่องอนามัยสุขาภิบาล น้ำสะอาด ความสะอาดของโรงครัว มีที่พักที่ดี ทั้งที่พักครู ที่พักนักเรียน ไม่มีขยะเลอะเทอะ ห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาดตามมาตรฐาน เป็นเรื่องที่ต้องพยายามกันต่อไป บางคนก็อาจจะมีความบกพร่องทางร่างกาย เช่น ตามองไม่เห็น หูไม่ได้ยิน เราก็หวังว่าจะมีโอกาสที่เท่าเทียมกัน อาจจะเป็นเรื่องในอุดมคติ แต่ว่าก็เป็นเป้าหมายที่เราต้องทำให้ได้ในระดับหนึ่ง พระราชดำรัส พระราชทานแก่คณะผู้ปฏิบัติงาน โครงการตามพระราชดำริ ณ ศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดา กรุงเทพมหานคร 21 เมษายน 2557